สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ วันนี้ตาทำแกงคั่วสับปะรดใส่กุ้งสดค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะสูตรนี้นะคะ เพราะว่าตาทำน้ำพริกตำเองเลย น้ำพริกแกงคั่วนะคะ ถ้าใครสนใจวิธีการทำน้ำพริกแกงคั่วเดี๋ยวตาทำลิงก์ไว้ให้กล่องข้างล่างเลยนะคะ สนใจเข้าไปชมกันเลยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ส่วนแกงคั่วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ Hi guys, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the spicy pineapple with shrimp. It look like this. Curry in Thailand called แกงคั่วสับปะรดกุ้ง It look like this. Believe me, it's just yummy and delicious. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's go get started. มาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงแกงคั่วสับปะรดใส่กุ้งนะคะ จะมีกุ้งสดค่ะ มีพริกแกงคั่ว พริกแกงคั่วนี่ตาตำเองเลยนะคะ ถ้าใครสนใจวิธีการทำเดี๋ยวตาทำลิงก์ไว้ให้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ น้ำปลาค่ะ กะทิ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็สับปะรดค่ะ แค่นี้เองนะคะ Ingredient: shrimp, pineapple, แกงคั่ว curry paste. This is I make by myself. Start with the coconut cream and I'm going to add curry paste. ใส่กะทินะคะ รอให้กะทิเขาเดือดนิดนึง เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกง กะทิได้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกแกงคั่วลงผัดค่ะ So I'm going to add the แกงคั่ว curry paste. ใส่ตามชอบเลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย พริกตำเองก็จะเผ็ดหน่อยนึง เพราะว่าตาใส่พริกเยอะ เสร็จแล้วก็ผัดเลยค่ะ ให้เครื่องแกงกับน้ำกะทิเข้ากัน We going to stir coconut cream and curry paste mix well together. เอาละค่ะ ผัดจนกะทิแตกมันนะคะ So this is a coconut oil is come out. You can see the orange color. That's what I'm looking for. So I'm gonna add the shrimp. หลังจากกะทิแตกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวตาก็จะใส่กุ้งลงไปผัดค่ะ ใส่กุ้งนะคะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ Not stir too long because the shrimp is easy to cook. ผัดให้กุ้งพอสุกค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หางกะทิ So you just stir fry, cook until the shrimp around 60% cooking. So I'm going to add the rest of the coconut milk, the rest of the coconut. I'm going to add the rest of the coconut. ใส่หางกะทิเลยค่ะ เห็นไหมแกงสีสวย บางคนผัดเครื่องแกงกับกะทิผัดเร็วเกินไปกะทิเขาไม่แตกมัน เราก็จะไม่ได้แกงสีสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ ค่อยๆใส่หัวกะทิไปทีละช้อนสองช้อน รับรองค่ะต้องแตกมันสีสวยแบบนี้ ใส่หางกะทิแล้วใส่ใบมะกรูดค่ะ Kaffir lime leaf ใบมะกรูดค่ะ เพื่อความหอม ใบมะกรูดก็ปลูกเองนะคะ เริ่มแตกยอดแล้ว ใส่สับปะรดเลยค่ะ Pineapple and you stir ใส่สับปะรดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลา แกงคั่วแกงง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยเห็นไหม ปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาค่ะ Going to add the fish sauce. น้ำตาลปี๊บค่ะ Palm sugar. เสร็จแล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันดีน้ำปลา น้ำตาล เดี๋ยวตาก็จะปล่อยให้เขาเดือด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ So after you add fish sauce, palm sugar, let it boil maybe 1 or 2 minutes. So after that, it's gonna well done.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วสับปะรดใส่กุ้งของเรา หอมมากๆเลย แล้วก็รับรองเลยค่ะว่าอร่อยมากๆด้วย เพราะว่าทำน้ำพริกแกงเอง ถ้าชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ It's well done spicy curry with pineapple and shrimp. Oh, yummy. I can smell my food is so delicious. I hope you guys like this video and please subscribe my channel. Come back to see me. I have the new recipe Thai cooking every week. Thank you for watching and see you next time. Bye bye.